ของ ฤาษี อุตริทุกคืนเหตุไปณที่นี้เราก็
เปิดเพลงได้เลยครับ โหลหนึ่งสองเช็คทดสอบ
เออ ลูกขอเชิญองค์พ่อปู่พระฤาษี ผู้มากมีคุณธรรมนำเสริม ส่ง โปรดช่วยมาทั้ง108พระองค์ ที่มั่นคงมานั่ง ที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้โชคดี ทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์ อันสด ใส ขอให้คิดสมหวัง ที่ตั้งใจ เป็นพรชัยลงมาสู่ ในเพียง ที ขอย่อก่อนกราบก้ม ขึ้นไหว้บรมครู ด้วยจิตมันกตัญญู ขอไหว้พ่อปู่ฤาษี เป็นที่เล่ากล่าวขาน อยู่ในตำนานโดยตรง มีถึง108พระองค์ ที่มั่นคง หน้าที่ใครไหว้พ่อปู่ฤาษี บังเกิดผลดีแน่ๆบางคนเรียกว่าพ่อแก่ มาตั้งแต่ก่อนนี้ ปู่ฤาษี ไกลโกฏขอได้โปรดคุ้มภัย ไได้มาช่วยอวยชัย อยู่ที่ในพิธี ท่านปู่เพชร ฉลูกัน ผู้ชำนาญพระเวทแผ่บุญยังฤทธิ์ อิทธิเดชมาคุ้มเกตเกสี ปู่ฤาษีตาไฟ โปรดจงมาให้ความสว่างเป็นแสงธรรมนำทางอยู่ในระหว่างวิธี ปู่ฤาษี นางรอดช่วยให้ลูกรอดอันตราย จะทำมาค้าขาย ให้ผลกำไรเต็มที่ ปู่ฤาษี นางรายจงปราบเราร้ายปีศาจ แม้ได้บุก อุกอาจ ได้ขยาดถอยหนี ปู่ฤาษี นา วัวมาปราบคนชั่วให้หมด ใครทุจริตคิดคด มาช่วยลูกบทขยี้ ปู่ฤาษีโคตรบุตรผู้มีความยุติธรรม โปรดจงมาช่วยโน้มนำลูกๆด้วยความปราณี ปู่ฤาษีนาคราชปู่จงประกาศสักดา ทั่วน่านน้ำยมนา พญาได้มา ราวี ปู่ฤาษีดาบท ช่วยกำหนดแน่นอน มาร่วมด้วยอวยพร ให้ถาวรน้องพี่ ปู่ฤาษีพรหมวิเศษปู่พรหมเมธธุรวาส ให้มีความรู้เปรื่องปราด ประดุจดังราชสีห์ ปู่อังคต ปู่หมอยา มาช่วยรักษาสอดส่อง ไปทางไหน ให้คนมอง ว่าเป็นตู้ทองเคลื่อนที่ ขอกล่าวเรื่องย่อๆเพียงให้พอรับทราบ เพื่อสร้างบุญ ขจัดบาปไปตามสภาพที่มี ปู่ฤาษีร 108ที่อยู่ในแวดในวง ขอเชิญท่านมา ทุกๆองค์ประทับอยู่ตรงที่นี้ ทั้งที่เอ่ยนามไม่เอ่ยนามโปรดจงมีความเมตตา ช่วยปกปักรักษา ดังพันรนาเต็มที่ โปรดมาช่วยอวยชัย ให้โพยภัยพ้นผ่าน มีเงินไหลมาหน้าบ้าน อยู่ในขั้นเศรษฐี สัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อันตรายใดๆ โปรดจงได้หลีกหนี โอ้ช่วยปกปักรักษา ด้วยบุญบารมี
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ช่วงนี้ได้ดีทีฤกษ์อันเป็นประถมมหามงคลจะได้ประกอบพิธีการบำบวงสรวงบูชา ขอพรต่อทวยเทพพระยดาเจ้าท้าวไทยเทเวศเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณยังสำนักอาจารย์เณรแอจอมขมังเวท จะได้ขอบุญญาบารมีอันเป็นมหามงคลฤกษ์ในการประกอบพิธีกรรม คณะท่านครูปีพาทดนตรีไทยอาจารย์กันตพัฒน์ ลงวา